สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาทำโจทย์ differentiate นะครับ โดยใช้เครื่องคิดเลข Casio fx-991cw กด on แล้วใช่ไหมครับ เราก็มาที่ Home หาเมนู Calculate นะครับ ถ้าของใครยังไม่ได้อยู่ที่ Calculate ก็ไล่ๆดูนะครับ อยู่บนซ้ายนะครับ exe เข้ามาครับ การจะเลือก differentiate นะครับ Catalog Function Analysis แล้วก็ Derivative ตรงนี้นะครับ ถึงจะเป็นการเรียกเครื่องหมาย differentiate ออกมานะครับกำหนดให้ y เท่ากับ x กำลังสี่บวก สาม x กำลังสองลบ ห้า x บวก สิบ อัตราการเปลี่ยนแปลงของ y เทียบกับ x และ x เท่ากับ หนึ่ง เท่ากับข้อใด นี้เราก็ต้อง diff เลยใช่ไหมครับ ก็พิมพ์ตามโจทย์ไปเลยครับ x ยกกำลังสี่นะครับ แล้วก็กดขวาออกมานะครับ บวก สาม x กำลังสองลบ ห้า x แล้วก็บวก สิบ โจทย์เสร็จแล้วนะครับ กดขวาครับ ก็จะมาตกตรงนี้นะครับ x เท่ากับสี่เหลี่ยม แล้วก็ใส่ลงไปเลยครับ สี่เหลี่ยมในที่นี้เป็น หนึ่ง นะครับ ตามโจทย์ ตอบ ห้า ครับ กอไก่ กำหนด fx เท่ากับ x กำลังสี่ส่วนสี่ลบ x กำลังสองบวก ห้า ค่าของ f prime สอง เท่ากับข้อใด f prime ก็คือให้เรา diff นั่นเองนะครับ Catalog Function Derivative ตัวแรกเป็นเศษส่วนก่อนนะครับ x ยกกำลังสี่ กดลงมาครับ ส่วนด้วย สี่ กดขวาย้อนขึ้นไปนะครับ ลบ x กำลังสองบวก ห้า อันนี้โจทย์ครบแล้วนะครับ f prime สอง ใช่ไหมครับ ก็คือ x เท่ากับ สอง นั่นเอง exe ตอบ สี่ ครับ กอไก่ กำหนด fx เท่ากับ x คูณด้วย square root ของ x กำลังสองบวกสาม ดังนั้น f prime หนึ่ง เท่ากับข้อใด ก็ให้เรา diff เหมือนเดิมนะครับ Catalog Function Derivative x square root x กำลังสองบวกสาม กดขวามาครับ กดมาอีกที่ หนึ่ง นะครับ exe ห้าส่วนสอง ครับ กอไก่ครับ กำหนด fx เท่ากับรากที่ สาม ของ x จงหา f prime แปด นะครับ ก็ diff เหมือนเดิมครับ Catalog Function Derivative เก้าเก้าหนึ่ง ซี ดับเบิลยู เนี่ย จะไม่มีปุ่มรากที่ สาม ให้ใช้นะครับ ดังนั้นเราก็ต้องกด Shift แล้วกด square root ตรงนี้ครับ มันจะเป็นรากที่ n นะครับ แล้วก็ สาม นะครับ ถ้าเป็นบางรุ่นนะครับ อย่างอันนี้นะครับ เก้าเก้าหนึ่ง อี เอส Plus ข้างบน square root นะครับ จะมีรากที่ สาม อยู่นะครับ แต่ว่า เก้าเก้าหนึ่ง ซี ดับเบิลยู ไม่มีแล้วนะครับ ก็ใช้รากที่ n นะครับ แล้วก็พิมพ์เอาเอง โจทย์ก็ข้างในก็เป็น x ตัวเดียวนะครับ diff รากที่ สาม ของ x นะครับ ที่ x เป็น แปด นะครับ กดขวามา สอง ครั้งนะครับ ใส่ แปด ตอบ หนึ่งส่วนสิบสอง ครับ กอไก่ครับ กำหนด fx เท่ากับ หนึ่ง ส่วน square root x ดังนั้น f prime สี่ เท่ากับข้อใด Catalog Function Derivative เศษส่วนครับ หนึ่ง กดลง square root x กดขวามาเรื่อยๆนะครับ ที่ x เท่ากับ สี่ นะครับ exe ลบหนึ่งส่วนสิบหก ครับกอไก่ครับ ความชันของเส้นโค้ง y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ กำลังสองบวก สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่ง ณ จุดที่ x เท่ากับ หนึ่ง เท่ากับข้อใด หาความชันนะครับ ณ จุดที่ x เท่ากับ หนึ่ง ก็ต้อง diff ใช่ไหมครับ Catalog Function Derivative สอง x กำลังสอง บวก สาม x ลบหนึ่ง ที่จุด x เท่ากับ หนึ่ง ก็ขยับออกมาครับ x เท่ากับ หนึ่ง ได้ เจ็ด ครับ ตอบขอไข่ ข้อความใดต่อไปนี้ไม่ถูกต้อง ตัวเลือกมันจะคล้ายๆกันเลยนะครับ ความชันของเส้นโค้งนี้นี้ที่จุดจุดหนึ่งเท่ากับ ก็คือให้หาความชันของเส้นโค้งนะครับ ตามโจทย์นะครับ ลองดูกอไก่กันนะครับ ความชันของเส้นโค้ง y เท่ากับ x กำลังสามลบ สอง x กำลังสองบวกห้า ที่จุดสอง ห้า เท่ากับ สี่ ก็กด Catalog ครับ ฟังก์ชัน derivative x ยกกำลังสาม ขยับออกมานะครับ ลบ สอง x กำลังสองบวกห้า ที่จุดสอง ห้า นะครับ เราสนใจแต่ค่า x ใช่ไหมครับ ก็ที่จุดสองครับ ได้ สี่ ครับ ถูกต้องนะครับ แต่เขาถามว่าข้อใดไม่ถูกนะครับกอไก่ก็เว้นไปก่อนนะครับ Catalog Function Derivative ต่อไปความชันของเส้นโค้ง y เท่ากับ x กำลังสองบวกหนึ่ง ทั้งหมดกำลังสาม ที่จุดหนึ่ง แปด เท่ากับ ยี่สิบสี่ แล้วก็พิมพ์โจทย์ไปเลยครับ ใส่วงเล็บตามโจทย์ไปเลยนะครับ วงเล็บ x กำลังสองบวกหนึ่ง ปิดวงเล็บทั้งหมดกำลังสาม ก็กดขวาออกมาครับ ที่จุดหนึ่งแปด เราก็ใส่แต่ค่า x นะครับ ได้ ยี่สิบสี่ ครับ ถูกนะครับ แต่เขาถามหาข้อที่ไม่ถูกนะครับ ทำต่อครับ Catalog Function Derivative ความชันของเส้นโค้ง x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ หนึ่งร้อย ที่จุดหก แปด เท่ากับลบสามส่วนสี่ อันนี้มันไม่ได้อยู่ในรูป y เท่ากับจุดๆใช่ไหมครับ เราก็ต้องมาแปลงกันสักเล็กน้อยนะครับ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ หนึ่งร้อย นะครับ เราก็ย้ายข้าง x กำลังสองไปลบนะครับ กลายเป็น y กำลังสองเท่ากับ หนึ่งร้อย ลบ x กำลังสองนะครับ ทำให้เหลือ y เดียวนะครับ ก็คือถอด square root นะครับ เพราะฉะนั้นโจทย์หน้าตาเราจะเป็นแบบนี้นะครับ square root หนึ่งร้อย ลบ x กำลังสองนะครับ ที่จุดหกแปดนะครับ ก็แสดงว่าที่ x เป็น หก นะครับ ลบสามส่วนสี่ ข้อนี้ถูกอีกนะครับ ก็ยังไม่ใช่นะครับ ข้อนี้ก็คงตอบงองูแล้วนะครับ ลองทำดูนะครับ Catalog Function Derivative ความชันของเส้นโค้ง y เท่ากับ x หารด้วย x บวกสอง ที่จุดหนึ่งลบหนึ่งเท่ากับลบสอง นี้เปิดเศษส่วนมาก่อนนะครับ ข้างบนเป็น x ข้างล่างเป็น x บวกสอง กดขวาออกมาครับ ที่จุดหนึ่งลบหนึ่งก็คือ x เป็นหนึ่ง ตอบสองส่วนเก้าครับ แต่ตัวเลือกบอกว่าลบสอง เพราะฉะนั้นงองูผิดครับ ข้อนี้ตอบงองูครับ อัตราการเปลี่ยนแปลงของปริมาตรทรงกลมเทียบกับรัศมี ณ ขณะรัศมีของทรงกลมเป็น ห้า เซนติเมตร เท่ากับข้อใด อัตราการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ให้ diff นั่นเอง Catalog Function diff นะครับ ปริมาตรทรงกลมนะครับ ก็คือ สี่ส่วนสาม พาย r กำลังสาม กดเศษส่วนกันนะครับ สี่ส่วนสาม พาย พายอยู่ที่เลขเจ็ดนะครับ ชิป เจ็ด r กำลังสามนะครับ r ก็เป็น x ของเราเองครับ x ยกกำลังสาม ที่รัศมีเป็น ห้า เซนนะครับ xe ครับ ตอบ ร้อย พายครับ คอควาย อัตราการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่วงกลมเทียบกับรัศมี ณ ขณะรัศมีของวงกลมเป็น หกรูทสาม เซนติเมตร เท่ากับข้อใด นี่ก็จะคล้ายๆข้อเมื่อกี้เลยนะครับ Catalog Function Derivative นะครับ พื้นที่ของวงกลมก็คือ พาย r กำลังสองนะครับ ชิป เจ็ด นะครับ เรียก พาย นะครับ r กำลังสองหรือ x กำลังสองของเราเองครับ ก็ใส่ x กำลังสอง ที่รัศมีเท่ากับหกรูทสาม เราก็พิมพ์เลยครับ หก รูทสาม เท่ากับ หกสิบห้าจุดสองเก้า นะครับ ลองกดที่ format นะครับ standard ตอนนี้มันก็เป็น standard แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ตอบเป็นรูปติด root อะไรต่างๆ นี้ให้เรานะครับ ก็ทำการ variable ตรงนี้นะครับ ผมเอาเข้าไปที่ a เหมือนเดิมนะครับ store จากนั้นกดเศษส่วนครับ ชิป สี่ นะครับ เรียกค่า a มา คือคำตอบที่เราได้เมื่อกี้นะครับ ดูจากตัวเลือกนะครับ มันจะเป็น หก พาย root สาม สิบสอง พาย root สาม แปลว่า พาย root สาม เนี่ยคูณทั้ง สี่ ตัวเลือกนะครับ ผมก็จะเอา ชิป เลขเจ็ดนะครับ พาย square root สาม นี้นะครับ เอาไว้ข้างหน้านะครับ กดขวามาทีนึงนะครับ แล้วก็คูณกอไก่นะครับ คูณหก exe ครับ ถ้าค่าเท่ากันต้องเป็น หนึ่ง ตอบ สอง ไม่ใช่ครับ ต่อไป ข้อขอไข่นะครับเป็น สิบสอง นะครับ ก็ลบหกออกไปแล้วก็ สิบสอง ครับ อย่างนี้มันจะเร็วกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเราพิมพ์ตามตัวเลขจริงๆเนี่ยเราก็ต้องกดย้อนหลังหลายครั้งนะครับ นี่ผมก็แค่ขยับเอาตัวเลขเนี่ยมาไว้หลังสุดแค่นั้นเองนะครับ ขอไข่นะครับ สิบสอง พายรูทสาม ตอบหนึ่งครับ ก็แสดงว่าข้อนี้ตอบขอไข่ครับ สิบสอง พายรูทสาม